ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องเจด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ
PJ Family on Tour ครับ
PJ Family on Tour นะคะ
กำลังกติ
<laughs> วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอาหารหรือไม่ได้อะไรนะคะ วันนี้จะมาทำคลิป ทำของไปใส่ตู้ปันสุขนะคะ ก่อนอื่น PJ Family on Tour ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะคะ ที่รับชมติดตามคลิป PJ Family on Tour คอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ก็ขอขอบพระคุณจากใจมากๆเลยนะคะ จากสถานการณ์โควิดในตอนนี้นะคะ
ไดโนเสาร์ทีเล็ก
PJ Family on Tour ก็เลยมีโอกาสได้ไปซื้อของเล็กๆน้อยๆ
ชิงกันหน้า
แล้วก็จะไปใส่ที่ตู้ปันสุขนะคะ
ก็ใช้ได้คนเดียว
หมู่บ้านเราจะติดกับตลาดแล้วตลาดเขาจะมีตู้ปันสุขให้นะคะ ก็เล็กๆน้อยๆแบ่งปันในช่วงนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราซื้ออะไรมาบ้าง ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไร
เจ้าปานิน
มากมายนะคะ เป็นของเล็กๆน้อยๆแต่เรา มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ของที่เราจะไปใส่ในตู้ปันสุขนะคะ ที่เราซื้อมาก็เป็นเล็กๆน้อยๆค่ะ เป็นของใช้ของกินนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันไปนะคะ ก็จะมีพวกประเภทมาม่านะคะ แล้วก็ เป็น น้ำยาซักผ้า น้ำปลา ปลากระป๋องนะคะ สบู่ กาแฟ น้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ขนม แล้วก็มีแมสของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กนะคะ เราจะไม่ได้ไปวางแบบนี้นะคะ เราจะจัดเป็นชุดๆค่ะ ชุดหนึ่งก็จะมีของทั้งหมดนี้เลยนะคะ ใส่ในถุงเป็นชุดๆ แล้วเดี๋ยวเราไปวางกันที่ตู้ปันสุขค่ะ เราก็จะมาเริ่มใส่ถุงกันนะคะ ก็จะมีแต่ละอย่างก็จะมีปลากระป๋อง มาม่า ผงซักฟอก จะเป็นซองนะคะ สบู่ น้ำปลา กาแฟ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็ ขนม โอริโอนะคะ ก็มีผ้าปิดจมูกค่ะ อันนี้คือ1เซตของเรานะคะ1เซตของเราก็จะมีแบบนี้นะคะ เราก็จะไปใส่ในตู้ปันสุขกัน นี่ค่ะ1เซตของเรา ก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ เราใส่มาทั้งหมด ได้12ชุดนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดสุดท้าย มี12ชุดพอดีค่ะ หมดแล้วนะคะ
ถือว่าฟ้าช่องดีกว่า
ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะของที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เราก็ใส่เป็นชุดแพ็คเรียบร้อยนะคะ มีของทุกอย่างอยู่ในถุงนี้ค่ะ ทั้งหมดก็จะมี12ชุดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ที่ตู้ปันสุขกันค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ตามไปดูที่ตู้ปันสุขกันเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา ใส่ของแพ็คของเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ หน้าเซเว่นที่มีตู้ปันสุขนะคะ ตอนนี้ดูแล้วตู้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราก็จะลงไปใส่ค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คนมาตลาดกันนะคะ ตู้จะอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปค่ะ
นี่ตรงนู้นเลยครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราให้หมาม้าลงไปนะครับ อันนี้คือใครครับเนี่ย โอเค
โอ๊ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ตู้กัน เรียบร้อยค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าใครต้องสู้กับอะไรบ้างนะคะ แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำอาจจะช่วยให้เขาได้ไม่มากก็น้อย ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ PJ Family on Tour ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ